มองไม่เห็นอันนี้อย่าบินมัวซั่วตอนนี้ ปีนอะไรเนี่ย ไปออโต้ปีนเห็ด เอ้าผมชักคิดแล้วนะมอนมันยากไปหรือผมnoobไปเนี่ย <laughs> เอ้ย มันต้องผ่านแหละจริงๆใช่ไหม เราเจอมอนเฮ้ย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  มอนมามอนมา ไม่น่าเชื่อเลยนะครับคุณผู้ชม มอนมันจะมาไวขนาดนี้นะครับ ผมยังหายาอยู่เลยครับไปเจอแล้วเปิดเลย เปิดก่อนเลย ไม่โดนไก่เลย ไก่อะนะท่านี้ต้องไปชิดหน่อยหนึ่งเท่าที่ดู เขาค่อยเข้าไปหล่อยแล้วกันไม่ต้องคิดมากนะค่อยๆเข้าไปตี จ้องนะจ้องนะ เฮ้ยกระโดด โอเคค่อยค่อยหล่อยไป โตแล้ว ค่อยๆเก็บดาบครับ สะบัดหางไหม เดี๋ยวมันก็เหนื่อยคุณ มันจะอาละวาดได้แต่กี่ทีใช่ไหม โดดไม่โดดโชคดีโชคดีโชคดี โอเคโอเคสวยสวยสวย เอาตีฝั่งโดนก็ตีฟรีเลยเดี๋ยว ไปครับ หมอเหม็นเป้าเลย เราควรไปกินยาได้แล้วนะ โอเคเรายังไม่ควรกินยานะเราควรตีก่อน <laughs> เราควรตีก่อนนะครับ เก็บดาบ โอ้โห จะเก่งเลยขนาดนั้น อยู่วงในไว้ เอา สะบัดหาง สวยครับ กิ้งหลบ ตีสวนครับ มองไม่เห็นครับ โอเคครับ เข้าไปชิดครับ กิ่งครับ กิ่งครับ เจ็บก่อนเจ็บเจ็บเจ็บเราเจ็บกันไปแล้ว โอเคขอบคุณเลือดเต็มแล้ว กระโดดเลยไหม กิ่งอีกกิ่งอีกกิ่งหนึ่งอีกกิ่งหนึ่ง โอเคสวยฮะ อีกกิ่งครับ เคาน์เตอร์รัวๆ เร็วไป โคตรเจ็บเลยโคตรเจ็บเลย โอ้ defense น้อยนี่มันไม่ยากจริงๆเลยนะแต่ไม่เป็นไร ถ้าไม่ค่อยโดนก็ไม่มีปัญหาใช่ไหม ถ้าไม่ค่อยโดนก็ไม่มีปัญหาเนาะ กิ่งไม่โดน เริ่มเหนื่อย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  เริ่มเหนื่อยแล้วสินะ ฮึบ โอเคฝั่งหนูเริ่มเหนื่อยแล้ว อยู่ไม่สุขเลยนะแก ไม่โดนอีกแล้ว เก็บดาบเข้าบวกครับดาบจะหมดสีแล้วครับ ดาบหมดสีแล้วบ้าดิ โอเคได้อยู่ <laughs> ใจเย็นใจเย็น ตีทีสองทีพอครับเราต้อง play safe แล้ว สะบัดโอเคท่านี้ พอจะอื่นแป๊บนึง เอาครับ โอ้โหสองที ไม่เห็นสองทีนานมาก ไปเลยสูญสิ้นในพริบตา โอ้โหมันวนสองทีว่ะ เอ้ยมันรู้มันวนไม่รู้มันวนสองทีได้นะ เอาไปดาบ ไป หันหน้ามานี่ หันหน้ามา เจ็บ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 เราเนี่ย เจ็บหนักแล้ว กินยาไปครับ โอเคได้อยู่ได้ตั้งหลักได้อยู่ ดาบเขียวเนี่ยอันตรายมากเลยนะ ค่อยๆตีไป ค่อยๆตีไป หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว โอ้ยตึงจังเลยฮิวฟรีกัน ไม่มีใครมากวนด้วยนะถือว่าดีครับถือว่าดีครับ เปิดก่อนเลย เปิดก่อนนะ ไม่โดนด้วย เอาอื่นนะอื่นนะ อื่นอย่างเงี้ย เอาโอ้ เมื่อกี้ผมจะกดเคาน์เตอร์มันหมดท่าไอ้ตีธรรมดาไปมันก็เลยไม่ติด นะฮะโอ้ อย่า วาง hotspot ฮิวรัวๆฮิวตึงๆ นั่นแหละเพื่อน ใช่ไหม โดนปลายดาบอยู่โอเค ไปเลยอู้จะกระโดดเหินสักหน่อย ได้ละ ได้จังหวะนี้ละ ไม่โดนเหรอ บ้าจริงคุณ โดนโอ้ ระยะไม่ถึง หุ่นแล้วแตกแล้ว ตีเพลินอย่างนะแกเด้อ เคาน์เตอร์ทางนี้ยากจัง ไม่ได้ safe play safe ต้อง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  play safe โอเคโอเคโอเคสวยสวยสวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่ ต้อง play safe คุณผมไม่ค่อยพลาดเลยผมตื่นเต้นอยู่นะ โอเคโอเคโอเคเอาไปชิด ไป กิ้ง มันไม่โดนว่ะคุณ โอเคได้ตีฟรีอยู่ รอดได้ไงวะ กิ่งโอเค ระบบกิ่งครับ โอเคโอเคโอเค แหกปากแก ตีฟรีไม่โดนอีกบ้าจริง อะไรอะ ท่าอะไรอะคำรามไม่เฉยมั้ง ต่อบัฟดาบ โดนแล้วเราเนี่ยโดนแล้ว ตีเพลินไปแล้ว โอ้ย แย่แล้วแย่ละ โอเคโอเค โอเค อยู่เฉยๆนะเพื่อน เจ็บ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 ฉันก็เจ็บ เออดีดูมีทรงคุณดูมีทรง ตอนแรกผมบอกผมจะทำดาบมันใช่ไหมดูแล้วตีตัวหนึ่งกว่าจะตายนี่เหนื่อยนะทำชุดก่อนดีกว่าไหม <laughs> เราควรทำชุด master rank ก่อนสักชุดหนึ่งนะเอาจริงๆอ่ะ ไม่งั้น defense เราน้อยเราเล่นยากคุณเรา play safe ไม่ได้เลย เอาแยะ โอ้แล้วเป็นเนินอย่างนี้ กิ้งกิ้งกิ้งครับ โอเคดาบแดงฮะ ระยะไม่ดีฮะตรงนี้ เอาแยะ ไปฟรีไม่โดน เก็บดาบแล้วโอเคโอเค ไม่ได้โดนเลยครับ ไม่ดีครับไม่ดีไม่ดีครับไม่ดีครับ โอเคฮะ <laughs> ออกไปแล้ว ย่า ผมขอดีไปฮิวก่อนได้ไหมผมขอดีไปฮิวก่อนนะ โอเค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  ผมขอหนีไปฮิวก่อนนะจังหวะตีฟรีก็เถอะแต่เราก็เจ็บเหมือนกันนะ ผมขอ play safe ก่อน โอ้อึนอึน อึนอย่างงี้ อึนต่อหน้าพี่แบบนี้เก็บดาบ วัดใจพลาดนะไม่เป็นไรอีกฮอตสปอร์ตอะไรยังอยู่ เหนื่อยเริ่มเหนื่อยเริ่มเหนื่อย ฝั่งนู้นเริ่มเหนื่อยครับ ulti อ่ะ ได้ครับได้ ulti อ่ะ ulti อ่ะ ulti อ่ะ จิบไม่โดนอ่ะ ไปเลยครับ จิ้ม เล็งหัวให้แม่นๆสับกลางตัว กลับหลังสับกลางลำตัว โอเค เจ็บหนักพี่ว่าเจ็บหนักแล้ว กิ่ง กิ่งครับ แทงไม่โดนเฮ้ย เป็นเนินนะ โกรธนะมันโกรธนะมันโกรธครับ มันโกรธนะมันโกรธนะมันโกรธฮะ พุ่งไปพุ่งไปขย้ำไปนั่นแหละ ตีไม่โดนเลยไม่ได้โดนเลย หนีแล้ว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  โอ้ย ตึงเปียเลยคุณเลย โอเคคุณมันอยู่ข้างหน้านี้นะครับแม่สาวน้อยแล้วอยู่ข้างหน้านะครับ เปิดมาด้วยการตีวืดนะฮะ โอ้โหอะไรก็ไม่รู้นะ รู้อย่างเดียวต้องไปฮิวนะครับ ไม่ถึงด้วยไม่ถึงด้วย อาจจะมาสู้ชายผู้มีฮาขี้อ่ะ กิ้ง ไม่โดน เอียงตัวข้างหน่อยเข้าไปชิด อุตส่าห์กิ้งแต่ไม่โดนนะชีวิตผู้ชายคนนี้นี่แน่ กิ้ง โดนแล้ว เก็บดาบ พึบ โคตรแลกเลือดเลย ใช้ท่าต้องห้ามไปนะฮะท่านี้มันเสี่ยงตายไปหน่อยนะฮะ แล้วแต่คนถนัดนะ เข้าฝั่งนี้ แหกปากแหกปากสดเฮ้ยหนีแก มันใกล้ตายอย่างวะคุณ อยู่ข้างหน้านั้นแล้วนะครับแม่สาวน้อย นายตายแล้วเพื่อนจริงกันพูดเลย โดดขึ้นมา สับ ต้องให้ฉันเปิดอันติ ไม่ดีเลยนะ ไม่โดน เอาไปฮะไม่ฮะ <laughs> ผู้ชายคนนี้มีความพยายามจะแทงนะ แล้วก็แทงอะไรก็ไม่รู้ด้วย ฮึบโอ้โห ไม่ดีไม่ดีโอ้ลงหลุมลงหลุม โอ้ลงหลุม นาทีทอง เอานาทีทอง นาทีทองนาทีทองครับ มองไม่เห็นมองไม่เห็น ตั้งหลักให้ไม่เห็นไว้ก่อน พอมีเลือดอยู่พอมีเลือดอยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหจะขี่สักหน่อย ไปไหนละ โอเคทางนู้นทางนู้น ขึ้นเนินไปตายปะเนินเนี่ยแหละดูทรงแล้ว ปึ๊บ ได้ขี่แล้วได้ขี่แล้วในที่สุด หลบท่าเหวี่ยงได้โอเค เราได้ขี่แล้วครับคุณผู้ชมนะฮะ อย่าลงไปนอนได้แล้วเพื่อน เอาแหละ สักมาให้ล่วง ล่วงแล้ว ติดแถบเหรอ ติดแถบก็รีบสะบัดลงดิ โอ้โหไม่โดนอีกเหรอ มันต้องโดนได้แล้วทางท่าเนี่ย มันโจ๊กว่ะคน มันร้ายกาจมากมันจัดว่าร้ายกาจมันโจ๊ก <laughs> เราซนเองแหละนะ ฮึบโอ้โห ไอ้ skill เลือดเหลือหนึ่งทำงานแบบดีมากเลยผมกินหลอดใหญ่เลยแล้วกัน เอาอีกรอบดิ โอเค อันตีเหรออันตีเหรอดีดีดี สะบัดครับ ซัดเต็ม full combo เอาไม่ combo ไม่เต็มอีกเกรดไม่พอ โอเคโอเค โอเคครับ ตีฟรี หนึ่งทีครับไม่จริงนะรู้สึกไม่จริง หนึ่งทีครับ เอากดผิด กิ่งดีกิ่ง ดังจริงไม่พอใช้ก็ใช้ได้ ดังจริงเสร็จแล้วมันต่อเลยไหม โอ้โหวนสองรอบอ่ะ อันตรายอันตราย อันตรายจะจัดคุณผมว่าผมไม่ไว้ใจไปผมไม่ไว้ใจตัวเองไป ผมกินเลือดกันโอเคเลือดเยอะไว้ก่อน โอ้เขียวแล้วด้วย กิ่งครับ กิ่งครับ โอเค โอเคโอเคค่อยๆลอยไป กิ่ง กิ่งไหมไม่รู้เหมือนจะไม่กิ่ง มองไม่เห็น การมองไม่เห็นนี่คืออันตรายครับ สะบัดหางโอเค กี่ที่สองที่โอเค โอ้โหสะบัดสองนี่น่ากลัวจริงๆครับ ให้ลบโอ้โห รู้แล้ว เราเพิ่งเคาน์เตอร์ไปแก โอ้โห คุณเหลือโอกาสสุดท้ายแล้วนะครับ <laughs> อ้ายบายเอ้ย โอเคฮะ ใส่โล่เลยครับ มันจะใกล้ตายไหมไม่รู้นะฮะ ผมมองไม่เห็น โอ้เป็นเนินเพราะว่า โอเค เอาใหม่เก็บเกรดใหม่อย่างใจเย็น โอเคเข้าไปชิดครับ โอ้โหคุณดูมัน กระโดดไปจิงโจ้เลย อ่ะโดดไป โดดเสร็จแล้วใช่ไหมโดดเสร็จแล้วใช่ไหมโดดเสร็จแล้วใช่ไหม เอา ลงไปนอนพอดี โดดเสร็จแล้วใช่ไหม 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 โอ้ไปกินคอมโบดั้งเดิมเนี่ยแหละ ติดโซ่ติดโซ่ อีกสองทิ้งแล้วไม่ดีแล้วเราไม่ดีแล้วเราต้องควร เราเติมเลือดเราควรเติมเลือดแม็กเลือดละน้อยแม็กเลือดละน้อยโอเคโอเคโอเคเติมแล้วเติมแล้วดีแล้วดีแล้วดีแล้ว มาจ้องหน้ากัน แหกปากสั้น หนีเหรอ โอ้เขาหนีไว้เขาหนีไว้ ทำไมผมเห็นเหมือนมีลาทารอสด้วยไว้แถวนี้ <laughs> ผมตาฝาดไปใช่ไหม <laughs> ทำไมผมเห็นไอคอนข้างล่างมันมีลาทารอสไหม โอ้โห ไม่นะเลโอริอุสนายต้องใจเย็นนะเพื่อนนะ ไป ถลายครับ กระโดดสับ กี่ทีสองทีแต่ไม่ใช่ทางเราเลย โอเค หวาดเสียวนิดหน่อย เอาตีครับตรงสูสไลด์ไป เอาอีร้องเอาอีร้องเอาอีร้อง กูจานติเลยเหรอ หายโกรธแล้วใช่ไหม หายโกรธแล้วใช่ไหมกระเพกแล้วคุณกระเพกแล้ว มันกระเพกแล้วไอ้รุ่นสบายแล้วมันกระเพกแล้ว ไม่แหละครับ ที่เรารอคอยนะ ตีไปเกือบครึ่งชั่วโมงไอ้บ้า <laughs> เขาน่าจะไปนอนอยู่นะครับ หวังว่าเขาคงจะไม่นอนบนต้นไม้สูงที่เราเข้าไปตีไม่ได้นะครับภาคนี้นะ โอเคครับ ว้าว มันนอนอยู่ไหนครับ แม่สาวน้อยนอนสุข โอ้โห สบายใจห่างก็ไม่ได้ตัดนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ มันติดเหรอคุณ ไม่เป็นไร โปะยาสลบ1เม็ด เม็ดที่2เรียบร้อยผ่านแล้วเว้ย
歴史に名を刻むのは相棒。
ในที่สุดนี่เป็นประวัติศาสตร์ที่สุดยอดเลยนะฮันเตอร์ที่คุณแบบจะถูกจดจารึกไว้จารึกว่าเล่นไปนานใช่ไหม
しっかり記録しましたとも。